เออไปไหนดีล่ะ เดินเล่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับkluiใน Live at G นะฮะ เดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึงครับ ช่วงนี้คือช่วง Take a Walk นะฮะ ช่วงนี้ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินครับ เราจะมาดูว่าตัวตนของศิลปินที่แท้จริงนะฮะเขารู้สึกนึกคิดยังไงครับ และวันนี้ฮะผมอยู่กับคนนี้ แสดง
สวัสดีครับ ผมปั๊บ potato ครับ
กี่พรุ่งนี้น้ำตาจึงจะหยุดไหลจะยอมรับความจริงในวันนี้ได้ ที่ต้องไม่มีใครไม่มีใคร อีกต่อไป
สวัสดีครับพี่ปั๊บครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่แถวหลังตึก grammy ครับ ออกมาแวะทานอะไรนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินเข้าไปที่ตึกทำงานต่อนะครับ
มาพี่มาก่อนถ่ายรูปเลย
อ้าวพี่พลสวัสดีครับ โอ้โห เจอพี่พลด้วยเห็นไหมเนี่ย นี่นักปั่นระดับชาติจะเป็นทีมชาติแล้วเนี่ยพี่พล potato กำลังจะออกอัลบั้มชุดที่เจ็ดครับน่าจะออกประมาณปลายเดือนตุลาคม ตอนนี้ปล่อยมาสองเพลงแล้วไม่มีเพลง hoo hoo กับเพลงกี่พรุ่งนี้ คิดว่าคงไม่เปลี่ยนแล้วอัลบั้มนี้ชื่อว่าตอนเย็นครับ เราเริ่มทำงานกันตอนเย็นๆ แล้วช่วงเวลาเย็นเนี่ยผมว่าเป็นช่วงเวลาของการสรุปชีวิตประจำวันของแต่ละคน วันนั้นเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง และผมอยากได้ชื่ออัลบั้มเป็นภาษาไทย ก็เลยคิดว่าตอนเย็น และที่สำคัญหนึ่งในความหมายเชิงลึกๆที่ผมชอบของมันก็คือว่าตอนที่เราเย็นใจแล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยผมว่ามันออกมาดี ผมเกิดเชียงใหม่ โตเชียงใหม่ ผม entrance ไม่ติดนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเข้ามากรุงเทพดีกว่า เรามาอยู่กรุงเทพแล้วเราได้ทำกิจกรรมมหาลัย มีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีครั้งแรกเลยจำได้ว่าเล่นเพลงของพี่จักรชวินมั้งครับ เพลงเธอสวยนะ ไม่ได้รางวัลอะไรไม่ได้อะไร แต่คือก็มีคนเก็บภาพไว้ เขาเหมือนก็เอารูปมาเสนอที่ตึกซีมิกก็คือ grammy เก่า เขาก็ลองให้เอามา test ดู ใครจะรู้บ้างว่าในช่วงเวลาที่ผม casting มีศิลปินอยู่สองท่านที่ทุกวันนี้เป็นที่รู้จักมากเลย และเป็นคนเลือกผมก็คือ พี่บอลกับพี่เมื่อยสครับนะครับ พี่บอลพี่เมื่อยเป็นเป็นคนแบบหนึ่งในคนคัดเลือกผมเข้าไปเป็น ศิลปินในตึก grammy ด้วยอะไรเงี้ย
เจอกันอีกทีเคยถามไหมครับว่าตอนนั้นทำไมเลือกเลือกผมมาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเพิ่งเพิ่งไม่นานมานี้ผมเพิ่งเจอพี่พี่บอลพี่เมื่อยมาก็ก็ได้นั่งคุยกับแกนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้ถามว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกผมอะไรเงี้ยก็ ไม่กล้าถาม <laughs> แต่อารมณ์เหมือนคิดถึงกันมากกว่าอะไรเงี้ยคือความทรงจำดีๆถ้าวันนั้นเราไม่ได้เจอนึกถึงว่าในเส้นทางนี้เราไม่เดินเข้ามาในตึก แล้วเราไม่ได้เจอพี่เขาเราก็อาจจะไม่ได้เดินมาเส้นนี้อะไรเงี้ยโชคด้วยครับ แล้วก็เป็นโอกาสด้วย แล้วก็แต่เราก็ต้องทำให้ดีนะโอ้ยเรื่องเยอะ <laughs> ถ้าในวันนี้เนี่ยผมว่า ผมว่าเราก็เหมือนนักกีฬา นักกีฬาที่ต้องหมั่นดูแลหนึ่งดูแลเสียงของเราสองคือดูแลทัศนคติของเราให้ดี ต้องทบทวนตัวเองตลอดเวลาว่าเรามีข้อเสียอะไร เราต้องปรับปรุงอะไร การที่เราเดินทางมาถึงวันนี้ เราก็คือหนึ่งในสื่อมวลชน เราก็ต้องหาจรรยาบรรณของเราให้เจอ ถ้าเรามีเจตนาที่ดีที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าอะไรมันจะยากขนาดไหนเนี่ยมันแก้ได้หมดครับคนเราเจอปัญหาทุกวันผมอาจจะเป็นแค่จุดหนึ่งที่พวกคุณเห็นว่าเออวง Potato คือการเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆมันมีปัญหามากมายกว่านั้นเรามัวแต่คิดเรื่องแย่ๆไม่มีประโยชน์ถ้าเรามัวแต่คิดว่าทำไมวงเราแม่งต้องเปลี่ยนแปลงวะเกิดแม่งน่าเบื่อถามว่ามี moment ที่คิดแบบนั้นไหมมีแต่คิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหาจุดอื่นให้เจอแล้วเราได้เข้าใจอะไรกับมันบ้างอย่างน้อยผมก็ได้เข้าใจว่าเออตัวตนของเรา เราไม่ควรไปยึดถือเลยทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยคุยกันอยู่ก็มีรถออกแล้วคือมันไม่ได้อยู่ที่เดิมนี่รถคันนี้มันไม่ได้อยู่ที่เดิมทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานับภาษาอะไรกับเรื่องที่เราต้องเจอยังไงมันก็ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอยู่กับมันแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็ค่อยๆปรับ อยากให้ทุกคนเห็นวง Potato แล้วเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข เราถึงเลือกใช้สัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ของ Potato นะครับที่เป็นตัว P แบบนั้นเนี่ย จริงๆสัญลักษณ์อันนั้นเนี่ยมันเป็นภาษาซูเมเรียนนะครับมันไม่ได้เป็นตัว P หรอกมันเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกันเป็นรูปธงมันอ่านว่าวุนโยมแปลว่าความสุข จับความสุขให้เจอมันก็จะได้แบบเอออย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งเราก็ยังมีความสุขอยู่ มันก็ไม่ใช่ว่าแย่ไปทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเดินผ่านไป นั่นแหละครับ
เดินเล่นด้วยกันงี้ฮะเป็นไงบ้างครับ
ครับ ได้มาคุยเรื่องจริงๆจังๆผ่านเส้นถนนครับดีเลยครับมันทำให้เราอินด้วย <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเราก็ได้เดินทางไปด้วยคุยคงเมื่อยมือมากครับเพราะว่าถือกล้องหนักมากนะครับ
เดี๋ยวพี่ปั๊บไปไหนต่อครับนี่
เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นไปแก้งานข้างบนต่อครับ
ขอบคุณครับโบกมือบ๊ายบายกล้องฮะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
เย้